หน้าบ้านใต้ดิน
ไม่ได้บีบอะไรขนาดนั้น
มีโมลีด้วย
โมลีเหรอ
เฮ้ย
โมลีดัว
โอ้ยอย่างนี้ผมต้องเอ้ยเดอะไบค์
โอ้โหจัดหนักเกินโอ้โหเดอะไบ
เฮ้ย
โอ้โห
ค์ตรงนี้โล่งเกินไปเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยมาแล้วใครอยู่หน้าโรงเรียนใหญ่ระวังเด้อ
เฮ้ย มันมีแน่สิ่งที่เรียกว่าเก้าสวิลีวิ
อ้าวไม่มีหรอกตอนแรกเขาวิ่งมาบ้านเล็ก
ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์
เออไม่ม
อืมเขาวิ่งไป
ี
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
เรื่อย
จริงจริง
มันเดินไปมันวิ่งไปมั่วมันก็เจอแล้วไอยอนตัวเนี้ย
ไม่จริงไม่จริง ไม่จริงครับไม่จริงไม่จริงไม่จริงเลย
จริง
ตัวมันไม่จำเป็นต้องมีอะไรหรอกวิ่งวิ่งไปเดี๋ยวก็เจอ
มาร์ตี้ไม่ปั่นไฟแล้วเหรอมีคนถาม
อ้าวผมปั่นอยู่
ตียัดเลย
แรกๆขำหลังๆหลังๆก็ขำ
หลังๆก็ขามอย่าเปลี่ยนเป็นคำอื่น
ก็เปลี่ยน
ไอ้ตียอนโดนตียัดเลย
โอ้โหตียัดไม้ทุกดอก มีการตันนะพี่
เอ้า เขาสไตล์คนกล้าเล่นนะเปล่า
เอาก็ ก็เขามีการตันเนี่ยเขาเลยต้องตียัด
ใช่ใช่ใช่
เกมจีบบ่าวมีเหรอ
เขาสไตล์คนกล้าเล่นนะเปล่า
เกมจีบผู้บ่าวไม่มีอะดิ
แขวนเลย
เกมจีบ เกมจีบสาว
เฮ้ยเหี้ยเบอร์ของไอ้นี่ชักกี้
เฮ้ย
ทักกี้เหรอ
เฮ้ยผมมาช่วยให้ผมมาช่วยให้ผมมาช่วยให้
กี้เฮ้ยมันอยู่ใกล้พี่เอ้ยมีป๊อปนะพี่ป๊อป
ป๊อปป๊อปป๊อป
ผมมาช่วยให้ผมมาช่วยให้ผมมาช่วยให้
กันตันแจ็คกี้
เดี๋ยวไปมันก็หาคนเร็ว
หลอด หลอดเต็มไวมันก็ใกล้เต็มแล้วน้องพูดกัน อันนี้ก็คือแบบ หลอดก็เต็มปั๊บพี่ก็ปั๊บเลยขึ้นหลอดใหม่ปั๊บเลย
เดี๋ยวผมบ้านฟ้าครับ
ยังมีหวัง
ผมดึงให้ครับผมดึงให้แล้วมัน comeback มัน comeback อืม
ถามผมชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ดูยังไงก็ซ้ำ
ไม่
มันไม่ซ้ำหรอก
ไอ้เรื่องสองพันสิบหก
ซ้ำเดอะไบเขาไม่ซ้ำกันหรอกเขาตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวไว้
สามสาม
ไม่ซ้ำก็แย่
สมัยนี้
สามสาม
แล้ว
ใครเขา
โอ้
เฮ้ย
ซ้ำกันย้อนมาดักทางนี้
โห
พี่ผมไม่มีแทงนะ
ย้อน
เดอะไบมันเล่นยังไงก็ได้มันตัวเก่งเขาไม่ซ้ำกันแล้ว
ขอบคุณซูโม่นะครับผมห้าสิบบาทแล้วผมไปยังไงต่อดีเนี่ย
ไม่ซ้ำก็แย่แล้วเป็นตัวอยู่
ไม่ไม่ไม่เอาจันเจ
มันไม่น่าเอาผม ขอบคุณเก้าสิบเก้าบาทเลยครับคุณคุณอั้นสมัย ทำไม่เป็นทำไม่
มันจะอั้นทำไมเนี่ย
เอาเอาบ้านใต้ดินไปบ้านใต้ดินอันทำไม
เป็น เฮ้ยโอ้โหแล้วตรงนี้โล่งเกินพี่
ไอยอนเล่นไปหมดแล้วจานนั่นงั้นอ่ะ
โอ้โหย้อนย้อนเอาหนักเกินย้อน
<laughs> ไอยอนมันเล่น
โอ้ยมันมันพุ่งแค่สามทีอะดิ
ข้างรถไปแผ่นหนึ่ง
ใช่ป่ะ
มันพุ่งสามทีมก็ add-on แดงพี่
ไม่รู้หรอกไอยอนเนี่ยไอยอนมันจุกคนแรกอะ
สามทีมันก็แบบพุ่งแบบอีสปอร์ตเกิน
ไม่รู้ ผมไม่รู้
แล้วมันก็โค้งๆด้วย
อุ้ยในแข่งเขาแบนนะเนี่ยคุณคุณไม่แฟร์เลยคุณไม่แฟร์เลย
เอาแต่มันไม่ได้แข่งเขาก็เล่นขำๆตอนเนี้ย
โอ้โห
ขาวขาวป๊อป
ผมไม่ไหวอะตรงนี้มันโล่ง
ฝั่งข้างล่างไอ
จัก
เกิน
ยอนหลบดิเฮ้ย
กี้แขวนแล้วบอกครับแขวนแล้วบอกครับ
อันนี้คือผม ผมผม save ให้พี่เอกแขวนพี่แขวนแขวนแขวน
โอ้โหผมติดจ็อกกี้อีกแล้วว่ะมาผมแน่เลยไหม
เหมือนจะเข้าไปบ้านเอ้ยไม่ไม่ไม่พุ่งไปบ้านเล็กพุ่งไปบ้านเล็ก
เออมาป๊อปเครื่องนี้แล้ว
ไปหาพี่เอก
ช่วยให้เดี๋ยวช่วยให้
ผมโดนป๊อปไปสองทีแล้วเนี่ย
โอ้โดนพ็อปรัวๆ
โดนพอไปก็ปั่นต่อได้
ก็จริง
เฮ้ยเขากลับอีกแล้ว
แล้วผม
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
แล้วผมจะแกล้งทำเป็นแบบไม่เล่นแบบไม่เห็น killer แล้วผมมาปั่นอยู่ตรง
อยู่ผมบ้านฟ้าครับอยู่ผมบ้านฟ้าครับอยู่ผมบ้านฟ้าครับ
สายกลาง โอเคครับผมปั่นสายกลางครับปั่นสายกลางครับ
ไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับ
โอเคครับตรงนี้ปั่นได้สองคนนะครับ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
อยากทำตามโดเนทนะแต่เกมมันตึงว่ะ
เกมมันตึงเหมือนพี่เอกเหรอ
ไม่ตึงไม่ตึงไม่ตึงเดี๋ยวเอาให้ไม่ตึงไม่ตึงไม่ตึงเดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้
เกมมันตึง ไม่ตึง
เออ
เออเดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้ปั่นได้เลยครับปั่นได้เลย
จะโดเนทบอกให้แกล้งพี่เอกให้ตายอ่ะดิ
อยากทำอยาก อยากทำไอ้ ก็ทำกันก็ตายกันเองเถอะ
ไม่แกล้งไม่แกล้งผม
<laughs>
ผมจริงจัง
กูจุกให้ขนาดนี้จะบอกให้กูตาย
ผมจริงจังเสมอจริงจังเสมอทุกรายการวิ่ง
ตะกี้ตะกี้ยังให้ทำอยู่เลย
เออเมื่อกี้ยังคนละคำเลยอะไร
ขอบคุณอบอวนนะครับสำหรับหกสิบเก้าบาทนะครับ
โอ้โห
Thanks for donation นะ โดเนทให้ยอนบาทหนึ่งที่เหลือฝากไว้ให้จันเจได้เลยครับ
อะไรอ่ะ
ก็ฝากไว้ ก็ฝากไว้เขาก็ฝากไว้แล้วยอนไม่ค่อยดีแล้วยอน
เฮ้ยเขาทิ้งผมไปแล้ววะ
ยอนยอนแย่
มีไม้อยู่จานแต่มันยับ
ไม้บ้านฟ้ายังอยู่ด้วย
สเต็ปไม้ดวดโอ้
นี่ไงไม้ด่วน
สเต็ปไม้ดวดไม่น่าใช้เลยสเต็ปเนี้ย ใครมันสอนให้ผมใช้วะ เอ้ยยอนยอนไปต่อ ดึงดึงผมขึ้นทีคนนึง
ได้ได้ผมไปครับผมไปครับเดี๋ยวผมไปครับ
สวยสวย สวยสวยช็อตนี้แหละสวยเฟสสองตึงๆโอ้แล้วเครื่องนี้จะ
โอ้โห
โอ้เราเพิ่งเราเพิ่งปั่นในเครื่องเดียวเองเหรอเนี่ย
เสร็จ ใช่ครับ
ขอแอคหน่อยครับขอแอคหน่อย
มาหรือเปล่าเนี่ย
อุ้ยมันกระทืบแรงเครื่องนี้ว่ะ
แล้วโดนพอบ
แย่ละลูกเกมไม่ค่อยดีละ
มาหรือเปล่า
ลูกเกมไม่ค่อยดีละ
เฮ้ย พี่ผมว่าใช่
อะไร ปั่นพีพี
เดี๋ยวเอาให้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 เดี๋ยว
ผมว่าใช่
แล้วเจอเจอยอนเจอยอน
มันเหยียบแล้วมันเดินมาผมว่าใช่
ใช่อะไร
อ๋อมันอันนี้เหรอที่บอล่า
สายออร่าเหรอ
ตามยอนตึงๆผมจะผมจะปีกวิเวกแล้วนะหลังหลังจากนี้
คนไทยชอบดราม่าไหมคนไทยชอบ
เอาไปแล้วกลับไปแล้วครับ
จานโมลีครับจาน
ฝรั่งก็ชอบ
โยแย่แล้วครับ
ผมบอกให้ครับผมบอกให้ผมบอกให้
ผมมีแทงหลังผมมีแข็งแรง
นี่เดี๋ยวผมเอาให้เนี่ยเดี๋ยวผมเอาให้จานเดี๋ยวผมเอาให้
ได้ได้ได้ครับได้
อ่ะเอาไปหนึ่งทีเอาไปหนึ่งทีเดี๋ยวผมเอาให้ครับเดี๋ยวผมเอาให้
สวยครับสวย
ผมเอาให้ครับเดี๋ยวผมเอาให้
พี่อยากจะเข้าไปเป็นเมมใส่เขาเกิน
ไม่ได้เมมไม่ได้เมมก็เดี๋ยวจานโดนโมลีไงผมก็สงสารจานไง
ก็หิว ขอบคุณอบอวนนะครับสำหรับหกสิบเก้าบาท ก็ฝากไว้เยอะๆเลย
เดี๋ยวผมครับอยู่กับผมครับอยู่กับผมครับอยู่กับผมครับ
โอเคครับได้สิบนั้นเดี๋ยวนี้
อยู่กับผมครับอยู่กับผมครับ
ผมปั่นไฟเอ้ยไม่ใช่ผมฮิว ไม่อยากไปปั่นเครื่องนั้นแล้วอ่ะมันโล่งเกิน
เฮ้ยไม้ไม่มีแล้วเหรอบ้านใต้ดินอ่ะโอ้โหใครเล่นไม้หมดวะ
ไม่มีพี่
ยอนยอนสารภาพไปดีๆอย่าให้พี่เอกได้ได้เข็ด
จันเจครับจันเจผมเห็นต่อหน้าต่อตา
เหลือจะเชื่อ
ผมขอสารภาพเลยขอเปิดเปิดใจเลย
สารภาพ ชิงเปิดไปก่อนเลยเหรอเปิดราวแรกเลยเหรอ
เปิดไปก่อน
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยหน้าต่างล็อกหน้าต่างกั้นไอ้สัส
ตอนนี้ อืมอะไรหน้าต่างก็กั้นพี่กระโดดไปสามสี่รอบแล้วอ่ะ
โอ้โห
เกมเร็วผมเฟสสองไม่มีใครเฟสสองเป็นเพื่อนผมเลยเหรอ บอกปั่นบ้านปาร์ตี้นรกเอ้ยไม่ใช่ปาร์ตี้มาเฟียพูดผิด
โอ้โหผม ผมจะใช้ผมจะใช้ perk ที่จานเจเลือกมาให้แบบกัดฟันทนโอ้โหเขาเดินมาเจอผม
ตรงนี้โล่งมากอ่ะ
กัดฟันทนเขาก็หาเจอครับมันยังมีรอยเลือดอยู่
โอ้ โอ้โห
มันยังมีรอยเลือดอยู่
มันเหลือเครื่องไหนบ้าง
แล้วแย่แล้ว อันนี้โอ้โหเสียงหัวใจย้าย
ไม่แย่ไม่แย่
พูด
ไมโครโฟน
ไม่แย่เดี๋ยวผมกินข้าวรอแล้วผมกินข้าวรอ
ดื้อ ไปยังพี่
กินข้าวรอตึงๆขอบคุณลู
ชิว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  เฮ้ยมึงเรียกกูยังไง ครับ
เอาพี่กินอะไรอ่ะ
มันเหลือเครื่องไหนมั้งเนี่ย
นี่ตอนกินอยู่เขาไม่ให้พูด
อืม
กินอยู่เขาไม่ให้พูดนะมีแค่นี้
ขอบคุณลู พี่เอกล้มอีกแล้วใช่ครับยุคสไตล์จานเจ
โอ้โหจุกขนาดนี้แม่งบอกกูล้มอีกแล้ว
ยุคสไตล์จานเจมันก็ไปดูมาพอดี
มันตามใครอ่ะพี่
ขอบคุณลูดี้ดันแคนนะครับผมสี่สิบบาท
ครับพี่ครับพี่
เอ็น บี เอ บอสตันเซลติกเขาก็มาเหนือ
ก็แทงหลังไปก่อนได้
ใช่ก็แทงหลังไปก่อนก็ได้
ขอไม่อุ้มขอไม่อุ้ม
ขอบคุณทองแดงเดอะด็อกนะครับยี่สิบบาท
ก็แทงหลังไปก่อนสิเดินอะไรมาหากูตรงนี้เนี่ยซาสึเกะ
พี่เจน่ารักที่สุดก็ปกติผมก็มีความน่ารักอยู่ในจิตใจของผม
โอ้โหกูโดน
ไอ้รอนเรียกกู
เปียกเคียวตุ้ยเหรอ
ตัวซาสึเกะเล่น
เปียกกับเคียวเอื้อง
แล้วมันสาม
ซาสึเกะคืออะไรก๊อฟ
เอามึงดูทรงผมมัน
มันไม่ใช่
มันใช่ซาสึเกะเนี่ย
ไป
ตาหน้าโดดตู้เหรอ
ตะเกะอะไรวะพี่
ซาสึเกะอยู่ดีก็ซาสึเกะขึ้นมา
กูยิวให้ย้อนกูยิวให้มา
ไม่ฮิวผมยิง
ไม่หิวได้กูนะกูหิวมึงไม่หิวก็เรื่องมึง
บอสตันเขาก็
ไม่ทันว่ะ
น่าจะได้แชมป์ปีเนี้ย ดัลลาดผม
เอาละเด็กติด
ผมก็แอบเอาใจเชียร์นะแต่ผมรู้สึกว่าแบบมัน
จานต้องเข้าตู้ครับจาน
หนักไป รู้ครับคุณสอนจระเข้ว่ายน้ำท่ากันเชียง
นี่ ไม่ทันนะน่ะ
ทาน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 เข้าพอดีเป๊ะเลยจังหวะธรรมชาติเลยจังหวะธรรมชาติเลย
พอดีเป๊ะ
จะได้ครับ คือผมออกมาจากตู้ไง
เฮ้ย
ถ้าผมเดินเล่นไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอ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 ผมบ้านฟ้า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 
ผมไปช่วยให้ผมไปช่วยให้
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ผมไปช่วยให้
เป็นซาสึเกะมันตึงเกินว่ะ
แล้วเขารีไวปะเนี่ย
ย้อน
ไม่ไหว
ย้อนปั่นอยู่ตรงไหนครับคุณยอน คุณยอน
ปั้นอยู่หลังบ้านมาเฟีย
หลังบ้านมาเฟีย
ได้เลย
เดี๋ยวผมหิวให้คุณเลยนะเฮ้ยแต่ผมเข้าตู้ดิมันเห็นออร่าผมมาดิคุณ
ได้ครับขอบคุณสี่สิบเนี่ยขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรผมมีแทงหลังครับผมมีแทงหลัง
ก๊อฟคุณเอาตัวผมคุณเอาตัวคุณบังได้ไหม ตัวคุณบังให้ผมได้ไหม
รีบปั่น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 
มันจะมาหาผมมาดิผมเฟสสุดท้ายแล้วอ่ะ
มันเห็นหรอ
มันเห็นมันเห็นมันเห็น
จามันไปหาก็จุกมันใจอย่าไปหยองดิแค่เดอะไบ
พี่ มันมาหาผมแล้ว
ผมรับหน้าให้เองเอ้าเจไปไหนอ่ะ
รับหน้าให้
ช่วยคนหนึ่งครับช่วยคนหนึ่งครับเดี๋ยวกินข้าวรอ
ขอบคุณบีนนะครับยี่สิบบาท
เฮ้ยมันไม่สามมันไม่สามครับ
ยอมไปช่วยยอมไปช่วย
มันไม่สามหรอ
มันไม่สามครับ
มันไม่สามคืออะไร
เป็นสิบนู่นน่ะ
เฮ้ยกูโดนแล้วไอ้เวน
มันกลับ มันกลับไปมันกลับไป
อืมข้าวกับแหนมทอดครับ
พี่เอกกินไรคะ
เฮ้ยไอ้กอบอะไรมึงเข้าตู้ทำไมอ่ะโอ้โหแอนดี้ช่วย
คุณก๊อฟคุณ
ช่วยที
กู
จันเจ
เอ้า
เออสวยขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
เอ้ย
จังหวะธรรมชาติ
ไอเจโดนโมลี
ไปจานไปผมช่วยผมผมบล็อกผมบล็อกจานไปผมบล็อก
เอ้า โอ้โห
สวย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 มึงเอ้าอะไรครับคุณก๊อฟครับ
ร่างกายกูวิปริตแล้วเนี่ยมึงเห็นไหม
มึงไปไทยด้านวิปริตเหรอ
อยู่กับผมอยู่กับผมอยู่กับผมผมเอาให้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 
โอเคครับ
พี่เอกมันโมลีนะ
เออ
ไปอ่ะ จะพี่เอกจะไปเอาจับ
ไอ้ยอนอยู่
โอ้ยไอ้
ได้
ไหนอะ
เหี้ยเออกูเข้าตู้ไม่ทันกูไปปีนหน้าต่างโอ้
อื มเรียบร้อยท้องแตกไปหนึ่งคน
ท้องแตกแน่เฮ้ยไปไปสองไปสองไปสอง
เฮ้ย เฮ้ยเอา
เอาย้อนปัดระเบิดทำไมอ่ะเธอ
กูฮิวไม่ได้เหรอเนี่ย
เอกเสียงดังไม่ได้ยิน
ไอ้ก๊อฟ
อุ้ยตายยากไม่ออก
ไอ้ก๊อฟมึงมาอยู่กูดิโอ้
อุ้ยตายยากไม่ออก
กูทำอะไรไม่ได้เลย
มา อยู่ได้มึงขึ้นมาวิ่งมาอยู่กูดิ
ไหนไหนเออ
ไอ้เหี้ย
พี่เอกตั้งใจเล่น
แป๊บนึง
ไอ้ไอ้ยอน
หน่อยดิพี่
ไอ้ยอนอยู่โอ้โหมึงบอกให้กูตั้งใจเล่นกูตั้งใจเล่นที่สุดแล้วกูจุกพังขนาดนี้บอกถามว่ากูตั้งใจเล่น
เฮ้ยกูไปไม่ได้
ฮิวดิพี่ self-care ดิ
ไปมันมามันมามันมา
self-care ดิพี่
แล้ว แล้วผมแตกต
หลังต้นไม้อ่ะ
กูโดดได้ไหมเนี่ย
ึงๆผมแตกตึงๆ เมื่อกี้ผมกดตายยากไม่ออกอ่ะเกมบั๊กอ่ะ
ไอ้โดดก็ไม่โอ้โห
ไปไปไปกูตาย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 
มันโมลิ
โมลี่เดะมัน
เอ้ยกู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 มีแทงกูมีแทงกูมีแทง
โมลี่เหลือง
โมลิเหลืองเหรอแทงเดี๋ยวเอาให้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 
เอาย้อนอ่า
ไอ อะไรวะเนี่ยเอากูไป ให้กูด้วยทีมไอ้
พี่เอกไปมาพี่เอกมาพี่เอกมากูพี่เอก
ทีมกูพังละทีม
ไอ้ด้วยไอ้ก๊อฟ
ทีมกูพัง
เฮ้ยเอ้ย
ทีมทีมกูพังแล้วตอนนี้
พี่เอกมากับกูพี่เอกมากับกูอยู่ไหน
พี่เอก
กูนี่
พี่เอกจะขามุยพี่เอกจะขามุย
แม่งเอ้ยไอ้เหี้ยเกมนี่แม่งกู
กูเชื่อเลยว่ะสองคนเลย
เอาคิวแล้วอุ้มไม่ได้เอาคิวแล้วอุ้มไม่ได้
ชอบว่ะ เฮ้ยมันเด้าตู่กูมันเด้าตู่ผมจานไอ้นี่เอาหนักไอ้ไอ้นี่มันเด้าผมอ่า
เอามันเด้าเหรอ
อ่าไอ้นี่เด้าตู่กูแค่นั้น โอ้โหแก
แล้วมันไปทำอย่างนั้นทำไม
ไอ้ก๊อฟมึงทำอะไรแล้ว
ไอยอนปัน ไอยอนปัน
มึงไอ้ยอน
ผมปั่นไม่ปล่อย
อยู่ไหน
ปันแตกอีกแล้ว
ผมปั่นไม่ปล่อยผมปั่นไม่ปล่อยผมปั่นไม่ปล่อย
โอ้
โอ้ยอนยอนทำไมทำอย่างนั้นน่ะแล้ว killer มัน
เดี๋ยว
เว
มาเนี่ย
ปัน
ผมปั่นไม่ปล่อย
โอ้
โอ
โอ้
เอาไอย้อนโอ้โห
เกม
กูจะรั่ว
เกมนี้ผมไม่นับนะเกมนี้ผมไม่นับนะ
ผมไม่นับผมไม่นับเกมรัก
โอ้บักสองคิดสภาพเดี๋ยวบักสอง
โยนโยนเกมโยนไม่นับนะ
โอ้
พี่มันเห็น
เฮ้ยกูเข้าไม่ได้ไอยอน
มันเห็นมันเปิดพี่มันเปิด
ไอ้เหี้ย
พี่เข้าตู้ดิพี่เข้าตู้ดิพี่เข้าตู้
ไอ้
เปิดมันบังก็ยังไปเอามาใช้เนาะโอ้
ไอ้ก๊อฟ ไอ้ก๊อฟเข้าตู้ดิ
กูข้ามหน้าต่างไปเข้าอันนั้นไม่ได้ กู
ไอ้ก๊อฟเอา
ไอ้
ติดแล้วไอ้
ดี
ก๊อฟ
เวท
โอ
ๆก๊อฟ้
แตกพ่าย
ก๊อฟเล่นดีๆ
กู
โอ้โ
ก๊อฟเล่น
เล่นดีแล
ห
ดีๆ
้ว
ก๊อฟ
อะไรของแม่งเนี่ย
อันนี้คืออะไรว่ายน้ำท่ากันเชียง
ว่ายน้ำ
ว่ายน้ำท่ากุนเชียง มันรอโมลิ
แล้วประเด็นคือ
มันเอา
อย่า
แม่ง
โมลิเหลืองมา
โมลีเลยอย่าโมลีเลย
แม่งบักบักสองคนน่ะ
โอ้โหน้องๆดูดิเกมบั๊กนะผมไม่นับนะ
ไอ้เหี้ย
ผมไม่นับนะ
เอ้า
เอาแล้วเขาไม่ใช้หรอโมลิหรือเขาเอาไอ้เกิดแยกกันมา
มึงไม่โมลี
อืม
เพื่อเพื่อนผมไม่ดิ้นด้วยไงปล่อยจอย อ่า
โอ้โห แล้วมันเอากู
ขอแบบโล่ง
โดนโดนขออนุญาตกินข้าว
สึ
ๆ
รอ
เกะตรงไหนนะ
มันจับ
มันสึเกะยังไง
เป็นไงภาษาสึเกะ
ไม่มีภาพเลยอ่ะ
นี่ไงซาสึเกะตรงผม
ซาสึเกะร่างอันนี้เหรอ ร่างที่แบบอัญเชิญขึ้นมาจากโลงศพเหรออัญเชิญ